สะพัดจอมขวัญพิธีกรดังรายการถามตรงๆไม่ต่อสัญญาช่องเดิม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เว็บไซต์ทีวีดิจิตอลวอชเปิดเผยว่าจอมขวัญพิธีกรคนดังจากรายการถามตรงๆที่ออกอากาศมานานกว่า หก ปีกำลังจะหมดอายุสัญญาและไม่ต่อสัญญากับช่องไทยรัฐทีวีโดยมีรายงานด้วยว่าได้เจรจาสัญญากันมาตั้งแต่ไตรมาสที่ สาม ซึ่งนโยบายของช่องต้องการสัญญาระยะยาวมากกับผู้ประกาศทุกคนทั้งยังมีกระแสว่าจอมขวัญได้เจรจากับหลายๆช่อง ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะไปช่องวาไรตี้เกมโชว์เด่นช่องหนึ่ง และมีข่าวอัปเดตออกมาล่าสุดว่าผังรายการใหม่ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของช่องไทยรัฐทีวีไม่มีรายการข่าวแนวฮาร์ดทอล์กถามตรงๆที่มีจอมขวัญพิธีกรข่าวสาวชื่อดังของช่องอีกแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ